นะครับ วันนี้พระท่านนายกนะครับไปช่วยน้ำท่วมนะ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบอะ ถ้าเขาทำด้วยจิตเป็นกุศลเนี่ยเราต้องร่วมอนุโมทนาไปกับเขานะ นะครับ นะถ้าเขาทำด้วยจิตเป็นกุศลนะนะเราต้องร่วมอนุโมทนาบุญไปกับเขาด้วยแต่ถ้าเขาทำเพื่อ นะครับเก็บโปรไฟล์กันไปทำเพื่อที่จะต้องไปยื่นขอลดหย่อนผ่อนโทษนะในในชั้นอุทธรณ์อุทธรณ์อะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นผลครับไม่ได้ผล เหมือนกับทำบุญเอาหน้าเนี่ยทำพวกนี้ไม่ได้บุญนะได้แต่ได้บาปไอ้พวกนี้ตายหาไปก็ไปเป็นเปรต นะครับไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเขาทำแล้วเนี่ยจิตเขาเป็นกุศลเขาอยากช่วย แต่ป๋าพูดตรงๆนะ เอ่อ ก็พูดก็พูดเลยกันแล้วกันไอ้หัวหน้าเผ่าที่ไปทำอย่างเงี้ยต้องการฟอกเงินเฉยๆ ต้องการเพิ่มต้องการเงินบริจาคเฉยๆไม่ได้มีอะไร เราไม่ใช่อคตินะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำด้วยจิตเป็นกุศลเนี่ยเราร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปกับเขาด้วย นะครับอืมป๋าพูดได้ซึ้งมากไอ้จริงๆป๋าไม่ใช่พวกหิวเงินหิวทองแม่งมานั่งไอ้เหี้ยเก็บเล็กผสมน้อยหลอก เอฟ ซี บีบน้ำตารถก็ยังผ่อนรถนี่โชคดีป๋าผ่อนรถหมดแล้วไงไอ้สันไม่งั้นกูก็จะตั้งธงเลยว่าช่วยป๋าบ้างนะป๋ายังผ่อนรถอยู่นะครับบริจาคให้ป๋าสักนิดนึงนะครับตอนนี้กำแพงบ้านป๋าก็เริ่มร้าวแล้วนะครับฝนตกก็น้ำน้ำก็ซึมเข้ามาบริจาคให้ป๋าสักคนละร้อยสองร้อยนะเด็กๆนะเออถ้าบริจาคมาแล้วเนี่ยแล้วป๋าสัญญาเลยนะป๋าจะไม่ทำเหมือนกับหัวหน้าเผ่านะป๋าจะไม่ฆ่าเด็ก <laughs> จกรูนะครับ เออนะ พอป๋าเป็นคนรักเด็กนะจบจบ เนี่ยแบบเนี้ยประมาณนี้นะครับ เออนะ บางคนบอกกลัวบริจาคให้ป๋าแล้วเนี่ยเดี๋ยวป๋าจะไปฆ่าเด็กบอกไม่มีจ้ะ ป๋าไม่ฆ่าแน่นอนนะครับเออนะ ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของสาธารณกุศลเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอยากร่วมทำกันก็ทำกันมาแต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ตอนนี้ยังไม่พร้อมครับแต่ขออนุโมทนาบุญไปกับผาด้วยคนขอ ขอชื่นชมในความคิดของทีมงานแสมแพรมนะฮะมีน้องลันลันมีป๋ามีหวายเนี่ยก็ก็อนุโมทนาบุญไปด้วยนะครับอืมอย่างเงี้ยได้บุญหมดเลย นะครับอย่าอย่าไปอะไรนะชิแตงเมโป้ง ชิอะไรจ๊ะชิอะไร นะจ๊ะเราต้องเลยคะ นั่งฟังดีๆจิตใจสงบแล้วก็หลับตานะ หลับตาแล้วความเย็นก็จะเข้ามา โอ้ฟังแล้วชื่นใจเลย แต่ว่าการทำบุญนั้น ไม่ใช่เพียงนั่งแล้วหลับตานะจ๊ะ การทำบุญนั้นมีหลายรูปแบบ นะแต่ว่าหนทางที่จะพา พวกเรา ไปสู่สวรรค์ ที่ ส, สตีฟ จ็อบส์อยู่ได้นั้นหมายความว่าอะไรจ๊ะ เราต้อง ทำบุญให้มากๆ ใครเอ่ยที่อยากไปพบสตีฟ จ็อบส์ก็ นะจ๊ะตู้ทางด้านซ้ายมือ นะตู้ละ ห้าหมื่น บาท มันจะมีตู้ลำดับที่หนึ่งนะจ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า ตู้ละ ห้าหมื่น บาทใครหย่อนตู้แรกแล้ว ก็ดึงสติกเกอร์มาติดที่เสื้อเป็นตุ่มสีเหลือง นะจ๊ะ ใครที่มีเงินอีกก็ไปหยอดตู้ห้าหมื่นที่สองก็จะได้สติกเกอร์จากอะไรจ๊ะเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเป็น ติดสติกเกอร์สีเขียว จนกระทั่งไปถึงตู้ที่ห้า ก็จะไปพบเดวิดเอ่อก็จะไปพบจ็อบสตีฟเลยหลังจากที่เราอะไรจ๊ะเราตายไปแล้ว แต่ก่อนตายเราจะต้องพูดคำว่า พูดคำว่าอะไรจ๊ะ ชิตังเม โป้ง ถามว่าได้ผลไหม ได้ผลสิจ๊ะ ดูอย่างดูอย่างฉันสิ พอตำรวจหลายภาคลุมล้อมเข้ามาในสถานที่ที่ฉันอยู่ฉันชิแตงเมโป้ง ทุกวันนี้ตำรวจยังหาตัวฉันไม่เจอเลยเห็นไหมจ๊ะ บุญฉันทำเอาไว้เยอะฉันขนบุญพวกเธอไปหมดแล้ว นะจ๊ะฉันอยู่ดีมีสุข นะวันนี้ฉันชี้แตงเมโป้งตำรวจก็หาฉันไม่เจอเห็นไหม ฉันไม่ได้โกหกนะจ๊ะอ่ะ ญาติโยมทำทั้งหลายนะจ๊ะ ลุกแล้วก็เดินตามตู้ไปได้เลยใครมีมากก็ให้มากก็ขึ้นสวรรค์มากยิ่งไปชั้นสูง สวรรค์ไม่มีกำหนดชั้นนะจ๊ะ อยู่ที่ตัวเงินอย่างเดียวนะจ๊ะรีบทำกันเยอะๆนะใครอยากจะพบฉันก็ต้องทำให้เป็นหลักร้อยล้านพันล้านแล้วก็หลับตาก็ชี้แตงเมโป้งตูมเดียวก็จะมาเจอฉันเลยแต่ตำรวจตามฉันไม่เจอหรอกเพราะฉันก็จะแวบไปแวบมา <laughs> นะครับก็เป็นแบบนี้นะฮะเออขายเครื่องขึ้นสวรรค์นะครับประมาณนั้น อืมแบบเนี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับนะถ้า เอฟ ซี เห็นกันเห็นด้วยกับแนวคิดแนวคิดของป๋าเนี่ยนะครับก็อยากจะร่วมกันก็ร่วมไม่ร่วมก็แค่ยกมืออนุโมทนา นะอย่าคิดว่ามากหรือน้อยนะครับเราไปทำเท่าที่เราทำได้เรามีกำลังทำตอนนี้เราจะพอมีกำลังทำกันอยู่นะครับเรายังจะพอมีกำลังทำอยู่และเราจะทำกันจริงๆนะครับจะทำจริง นะเอ่อพอเราเราทำเราจะมีกล้องนะครับไอ้ box camera นะครับ ตอนนี้เราประสานคุยกับน้องรันแล้วน้องรันมี box camera ก็คือจะเอา box camera เนี่ยไว้ถ่ายทอดสด นะครับแล้วก็ส่วนถ่ายทอดสดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอาคลิปที่เราถ่ายจากกล้องเนี่ย ถ่ายวิดีโอจากกล้องเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องรันตัดแล้วเอาไป run ขึ้นช่องนะครับ นะเอาไป run ขึ้นช่องขึ้นทั้งป๋าด้วยขึ้นทั้งน้องรันด้วยนะครับก็แล้วแต่จะไปดูช่องใครอะไรยังไงก็ตามสะดวกนะครับไปช่วยกันดู ก็จะทำเป็นเป็นสองสอง step นะ step แรกคือถ่ายทอดสดโดยผ่าน camera box cam box นะครับ เขาเรียก box cam หรือ cam box เนี่ยกูไม่รู้ภาษาอังกฤษแม่งหน้าหลังหลังหน้านะครับแต่ว่าในส่วนของกล้องมือถือก็จะทำเป็นคลิปไว้ตัดต่อ แล้วก็โยนคลิปขึ้นไปทั้งสองช่องนะครับช่องลันลันนะครับแล้วก็ช่องป๋าหนุ่ยแชมแพมก็จะทำแบบนี้นะ เรื่องต่อมานะครับเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องที่ ป๋าก็เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเวลาจะคบใครเวลาจะไปยืนข้างใครก็หัดดูบ้างไอ้เหี้ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ยอย่างป๋าก็ต้องดูน้าแหวงคนเดียวนะอย่างอื่นไม่ต้องดูอย่างอื่นไว้ใจได้นะแล้วระวังน้าแหวงแค่คนเดียวแกจะแกก็จะชอบมาหลอยหลังนะครับ แกชอบมาหลอยหลังนะ ฉะนั้น ล่าสุดเนี่ยนะครับ พี่อัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมหรือโคนันเมืองไทยเนี่ยก็ประกาศชัดเจนแล้ว นะไอ้พวกนะหิวแสงนะไอ้พวกหิวเงินเนี่ยนะมึงมึงต้องเจอ แล้ววันนี้พี่อัจฉริยะก็ดำเนินการนะครับดำเนินการไปแล้ว นะครับน่าจะเป็นที่ นะครับเพราะว่าพี่อัจฉริยะแกเห็นนี่แกเห็นแกรับทราบแกรู้ในพื้นที่พระประแดงแกเนี่ยแกก็ต้องคงจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับไอ้พวกหิวแสงหิวเงินนะนะฮะไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เห็นแก่เงิน ความเป็นคนอีสานมันหายหมดเลยนะเนี่ยพี่น้องชาวอีสานเนี่ยดูดูไอ้หมู่บ้านมหัศจรรย์เป็นตัวอย่างให้ดีนะอย่าไปเลียนแบบมันนะเราต้องรักษาขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮา นะรักพวกรักพ้องนะครับรักพวกพ้อง อืม นะครับแล้วก็อะไรอ่ะ นะ อยู่กันอย่างคนซื่อๆอยู่กันอย่างคนซื่อรักพวกพ้อง อยู่กันอย่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอย่าไปเอาตัวอย่างไอ้หมู่บ้านมหัศจรรย์มันแสดงให้เห็นว่าคนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีความเป็นมนุษย์ นะครับไม่มีความเป็นมนุษย์เลย แม่งเห็นแก่เงิน นะเห็นแก่เงินเห็นแก่รายได้ นะไปหากินกับ นะฮะความทุกข์ร้อนของผู้สูญเสีย นะจนร่ำจนรวยจนสวยเลยนะครับบ้านก็เคยเป็นรั้วสังกะสีผุพังมาตอนนี้ก็เป็นอะไรฮะโลนิรีโนเวทบ้านหลังใหม่นะครับจากกระต๊อบก็กลายเป็นคฤหาสน์นะฮะ นะครับมีราชลงมีราชรถสามสี่คัน นะมีรายได้สร้างงูเขียว นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้มึงอย่าคิดว่าเขาไม่รู้ว่ามึงทำอะไรนะ รู้ตัวอยู่ว่าจะหนีรู้ตัวว่าจะตายเนี่ยก็รีบทำอะไรเผื่อไว้โอ้ยทำไว้ให้ลูกเราดีกว่านะเผื่อลูกเราโตขึ้นมามันก็จะได้มีนู่นมีมันไม่ทันแล้วครับถึงเวลามึงหนีมึงตายขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยึดทรัพย์หมดอะไม่ต้องห่วงหรอก เขายึดทรัพย์หมด พวกนี้เวลามึงไปฝากไว้กับพี่น้องเพื่อนฝูงว่านวงคงญาติอะไรของมึงเนี่ยนะฮะ นะพวกนี้เขาตามยึดหมดเขารู้หมดอะ คนเคยแดกปลาร้าอยู่ๆมาแดกพิซซ่าเนี่ยเฮียเขาก็ต้องถามว่ามึงเอาเงินมาจากไหนเขาก็ตามได้หมดอะนะครับอยากจะฝากบอกเอาไว้ นะพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยอย่าคิดว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาตามไม่ทันนะเขาเล่นมึงแน่เลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะถ้าที่ทราบมาเลยนะอันนี้ไม่อยากจะพูดนะไหนๆก็พูดก็ต้องพูด นะครับไหนๆก็พูดแล้วก็พูดสักหน่อยก็เปรยสักหน่อยกันแล้วกันนะ โปรยหัวสักหน่อย นะ ไอ้ที่มึงไปยื่นยื่นร้องร้องเขาร้องเรียนชาวบ้านเขาเอาไว้เนี่ยไอ้ที่มึงไปทำอะไรกับคนอื่นเขาเอาไว้ตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีบางหน่วยงานเนี่ยเขาเริ่มเข้าไปตรวจสอบเส้นทางทางการมึงมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะเขาไปเข้าไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินมึงเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้ว นะครับ นะมึงโยกเงินไปให้ใคร นะวันนี้ แม้กระทั่งเพื่อนมึงที่มึงโยกเงินไปให้เพื่อนซีมึงเนี่ย นะครับเขายังรู้เลย นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็เตรียมเอาเงินคืน แล้วเพื่อนมึงนี่นะสุดท้ายเนี่ยนะเอาเงินมึงไปใช้เดี๋ยวเขาก็โดนต่อนะครับ ผมถึงบอกว่า ใครที่อยู่ข้างกายมึงเนี่ยซวยหมด แต่ก่อนเนี่ยนะฮะมึงซวยเพราะคนข้างกาย มึงซวยเพราะคนข้างตัวแต่วันนี้เนี่ยเนี่ยไอ้คนข้างตัวเนี่ยซวยเพราะมึง เนี่ยเห็นไหม คนข้างตัวเนี่ยซวยเพราะมึงแท้ๆ นะเพื่อนมึงกี่คนที่ไปฝากของเอาไว้นั่นนั่นระวังไว้เถอะ นะครับไอ้หัวหน้าเผ่าระวังไว้ได้เลยนะครับ เขาตามเจอหมดนะแต่ที่กูรู้มาเนี่ยเขาก็บอกว่าเจอเพื่อนมึงอ่ะ <laughs> เอาอะไรไปฝากไว้จ้าอะ รับสารภาพมาดีๆนะเท่าไหร่ ไปฝากในบัญชีใคร นะครับจู่ๆเนี่ยมีเงินกงเงินก้อนเงินถุงเงินถังเนี่ย นะแล้วการการเอาไปฝากนี่แนบเนียนมากเลยนะจ๊ะ เออไปฟังใครเขาสอนมาเหรอจ้าหัวหน้าเผ่า นะครับเออคนที่สอนคุณน่ะยังเอาตัวไม่รอดเลยนะ ไอ้เงินสมาคมหาเหวอะไรนั่นน่ะนะครับ เออ <coughs> ไอ้คนใกล้ตัวสมาคมก็ถอนตัวออกไปคนหนึ่งแล้วนี่ได้ข่าวว่าเงินห้าพันชี้แจงไม่ได้อะ นะครับต้องโอ้ยน่าสงสารจังเลยเนี่ยดูสิเขามีความแมนนะเขารับผิดชอบนะ เขาเอ่อเขาลาออกจากตำแหน่งนะคะเออแล้วก็เพื่อความสบายใจของทุกคนในสมาคม เปล่าเลยไอสัตว์ลาออกเพื่อหนีรถเฟชเชอร์ รถเฟชเชอร์ ไปเจอน้องโมกแม่งจี้เอาจี้เอาเนี่ยเงินห้าพันมึงตกลงเอาไปยังไงเงิน เอฟ ซี ทั้งนั้น นะมึงเอาไปไหนเอาไปใช้อะไรนะก็ไอคนนึงก็โอ้ยขยันตอบจังเลยนะอ่าไอ้ลูกพี่ของไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเจ้าของบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย โอ้ยขยันตอบขยันชี้แจงสุดท้ายไปเจออะไรครับ แหมแต่ทำตัวศิษย์คิดล้างครูก็ไปเจอครูกระโดดเข้ามาเลย คุณมะม่วงกวนกระโดดเข้ามาเลยขยี้เลย ขยี้เลยปรากฏว่าไงครับนักเขียนนิยายในตำนานเนี่ยตอบไม่เป็นสะดุ้งเลยบอกชิบหาย วันนี้เจอปรมาจารย์โดดลงมาเล่นเองเงินห้าพันโอ้โหพยายามไล่เลียงตอบพยายามจะใช้วิชาที่ตัวเองได้รับเรียนมาจากคุณมะม่วงกวนนะพยายามใช้วิชาสวนกลับปรากฏว่าเจอสวนไม้สวนมาเจอคุณมะม่วงกวนเนี่ยเอาไม้เอาไม้ใหญ่ฟาดลงไปตูมเดียวปรากฏว่าตอบไม่ได้ทุกวันนี้เงียบกริบ ทุกวันนี้เงียบกริบ นะครับเงียบกริบเลยกลับลำทันทีเลยกลับลำมาเป็นพวกใครรีบกลับลำมานะครับมาซอฟๆมาดูแลใครมาดูแลหัวหน้าเผ่า แต่ก่อนก็ปะทะซัดหัวหน้าเผ่านะครับสร้างประเด็นสร้างปัญหาสร้างอะไรขึ้นมามันเป็นการแสดงละครหมดนะครับ เออ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับอืมนะฮะ ผมก็เลยบอกว่านะครับ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ สวัสดีค่ะนะอืมนะครับสวัสดีน้องพิงบอกทุกท่านนะคะ นะครับ ก็ก็เป็นแบบนี้นะ ป๋าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ มันทุกอย่างมันเป็นมันมันเป็นเรื่องเป็นราวมันเป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเป็นเรื่องที่เขาสร้างกันขึ้นมาเป็นละคร นะวันนี้เนี่ยมันไปเจอของจริงกระโดดเข้ามาเล่นไงคุณมะม่วงกวนเนี่ยเขากระโดดเข้ามาเล่นเลย นะครับยังมียังมีอีกนะยังมีอีกหลายคนนะ ไอ้ที่จองกฐินนะครับนักเขียนนวนิยายเนี่ยข้อมูลผมเต็มไปหมดเลย คือคนเหล่านี้เนี่ยนะเขา รู้จักสนิทคุ้นเคยแล้วเคยทำงานร่วมกับ นักเขียนนวนิยายชื่อดังคนหนึ่งก็แล้วกัน เขาสนิทกันโอ้ยเขามีอะไรเขาแชร์กันหมด นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยนะพอเห็นแสงตัวเองจะดับลงก็ไปก็ซัดกันเองนะครับคุณสไนเปอร์ก็ดีคุณมะม่วงกวนเขาก็เลยโดดโดดหนีออกมาคือกูไม่ยุ่งแล้ว มึงอยากเด่นอยากดังมึงทำคนเดียวนะครับกูก็มาทำของกูกับสไนเปอร์กับทีมงานของของคุณมะม่วงกวนเนี่ยนะเขาก็ทำกัน เขาก็อยู่เบื้องหลังก็ทำนู่นทำนี่นะไอ้นั่นเขาก็เด่นอยู่คนเดียวก็เป็นคนดังอยู่คนเดียว มาวันนี้ก็นะครับ เหมือนเดิม ซัดนัวไปทั่วเลยนะครับแต่ก็ นะงานนี้โดนหัวหน้าเผ่าก็โดนเต็มๆผมบอกให้เลย นะครับ แล้วก็ ซัดกันไปซัดกันมาก็ปรากฏว่าไปพ่วงนะไปพ่วงน้องมกนะไปพ่วงน้องมกน้องมกกระโดดเข้าวงมาร่วมเสวนาด้วยนะครับก็โดนคนไปโดนนะคุณป้านักเขียนนิยายเนี่ยซัดสงายท้องเลยไอ้เหี้ยหลักฐานของน้องโมกเนี่ยป๋าเคยพูดให้ฟังแล้วว่าของเขาเด็ดจริงของเขาดีจริง นะฮะแต่น้องโมกเนี่ยดันทะลึ่งไม่รู้จังหวะจะโคนไงหยิบชิ้นนั้นมาเล่นทีหยิบชิ้นนี้มาเล่นทีคุณมายุรีสวัสดีขอบคุณมากนะครับ หยิบชิ้นนั้นทีมาเล่นทีหยิบชิ้นนู้นคือไม่ได้เรียงไทม์ไลน์เอาไว้เลยว่ากูจะเริ่มต้นเล่นกันยังไง นะครับเออ ป๋าขอดื่มน้ำแดงด้วยในไม้ป๋าเอาไปซื้อเลยปากซอยนี่ถ้ากูยื่นให้ได้เลยกูยื่นให้แล้วนะเจี๊ยบ เจี๊ยบนี่เขาเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวมีคนบอกว่าโอ้ทำไมป๋าพูดจากับผู้หญิงแบบนี้ก็เขาลูกเขาหลาน นะครับ อ่านะครับ นะครับเขาลูกเขาหลานนะคือป๋าไม่ได้มองคน ป๋ามอง เอฟ ซี ที่เป็นผู้หญิงผู้ชายในนี่ป๋ามองเหมือนพี่ป้านะอาลูกหลานทั้งนั้นน้องๆทั้งนั้นกับการพูดมึงกูอะไรแบบเนี้ยอย่าไปคิดเยอะนะ เอออย่าไปคิดเยอะจริงไหมเจี๊ยบนะขำเลยนะเออ ขนาดหน้าค่อมด่าไอ้สัตว์ แม่งยังหากันทั้งประเทศนี้ถ้ากูด่าไอ้สัตว์บ้างนี่กูจะโดนคนด่าทั้งประเทศไม่ในสัตว์มันสวนกันนะครับ เออนะ ก็จะเป็นแบบนี้เสร็จทีนี้น้องโมเขาก็หยิบขึ้นมาเล่นเลอะเทอะ จนกระทั่งทำให้นักเขียนนวนิยายเนี่ยเขาก็หยิบ step เนี่ยมามาแก้มาแก้ทีละอย่างทีละอย่าง คนเขียนนวนิยายคนนี้เขาไล่ไทม์ไลน์เป็นแล้วเขาเล่นเป็นเล่นจนกระทั่งน้องโมกเนี่ยหงายท้องไปเลยจุกรูเลยนะครับ คารุงปะหนุ่ยนะจ๊ะจุกรูแสมแพรมใครวะเนี่ยชื่อจุกรูแสมแพรมมาเป็นลูกมาเป็นลูกเป็นหลานช่องนี้แล้วใช่ไหมชื่อนี้ นะครับเออดีไว้ดีดีดีขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับนี่ป๋ากำลังจะหลอกไอ้ลันลันมันอยู่เนี่ยว่าลันลันมึงเปลี่ยนมาเป็นลันลันแสมแพมไหมเรามาอยู่ตระกูลเดียวกันนะครับครอบครัวจุกรูนะครับอืมนะ กำลังจะหลอกลันลันมันอยู่นะถ้าลันลันคิดไม่ถึงนะเดี๋ยวบอกเอาได้ป๋าผมได้หมดนะ นะ <laughs> นะครับจุกกู้แสมแพมสวัสดีด้วยนะจ๊ะ เรามาเล่ากันต่อนะครับ